สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ปลายสัปดาห์นะครับ ศุกร์ที่ เจ็ด ตุลาคม ราคาทองคำเมื่อวานนี้ก็ เรียบร้อยขึ้นนะฮะ ก็หลังจากที่เหวี่ยงตัวขึ้นลงแรงติดต่อกันมาหลายวัน เมื่อวานนี้ก็ราคาก็ค่อนข้างทรงตัวนะฮะ มีการปรับตัวขึ้นปรับตัวลง แต่ก็อยู่ในช่วงแคบๆ ก็ผิดกับที่ผมประเมินนะ ผมประเมินว่าราคาอาจจะยังมีการเหวี่ยงตัวกว้างขึ้น แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยราคาก็ยังเหวี่ยงตัวขึ้นลงในกรอบจำกัดนะครับ ปิดตลาดเมื่อวานนี้ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า เหรียญบวกขึ้นมาประมาณ เก้า เหรียญนะฮะ ในระหว่างวันเนี่ยก็อ่อนตัวลงไปในช่วงเช้าก่อนที่ตลาดจะเปิดนะ ตลาด Futures จะเปิดเนี่ยก็อ่อนตัวลงไป แล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามา ก็คงเป็นผลจากเรื่องของสินทรัพย์เสี่ยงที่ตลาดมีมุมมองในเชิงบวกมากขึ้น หลังจากที่มีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆ ทั้งในยุโรปทั้งในสหรัฐเนี่ยที่เริ่มกลับออกมาดี ตลาดก็เลยเก็งกำไรตัวสินทรัพย์เสี่ยง แต่ผมก็ยังมองนะฮะว่าทองคำเนี่ยคงยังไม่ใช่ สินทรัพย์เสี่ยงซะเต็มตัว การที่ราคาดีดตัวขึ้นมาเนี่ยเป็นผลมาจากตัวค่าเงินดอลลาร์ที่เขากลับอ่อนค่าลง ถ้าหากว่าท่านดูกราฟเนี่ยนะฮะไปตัวตัวของ dollar index เนี่ยจะเห็นเลยว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยกลับอ่อนค่าลงมาพอสมควรนะในช่วง สี่ วัน ห้า วันที่ผ่านมา ส่วนตัวโลหะเงินเมื่อวานนี้เรียนเลยว่าน่าสนใจที่จะเข้าไปเก็งกำไรนะฟื้นตัวขึ้นมาได้เด่นทีเดียว หลังจากที่หลายวันที่ผ่านมาเนี่ยปรับฐานลงไปในชั่วโมงการซื้อขาย แล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นมาได้เร็ว แล้วก็เมื่อวานนี้ก็กลับมาโดดเด่นอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวโลหะเงิน ปิดขึ้นมาบวกขึ้นมา หนึ่ง เหรียญก็อีกประมาณ ห้าสิบ เซนต์นะฮะ ปิดตลาด สามสิบสอง เหรียญประมาณนะฮะ ประมาณ สามสิบสอง เหรียญ สาเหตุที่ตัวโลหะเงินเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาได้โดดเด่นกว่าตัวทองคำเมื่อวานนี้เนี่ยก็คงเป็นผลมาจากการที่ โลหะเงินเนี่ยมันเป็น มันเป็นวัตถุดิบได้ใช้ในการผลิตด้วย พอช่วงนี้ตลาดกลับมามีมุมมองว่าเศรษฐกิจของสหรัฐ เศรษฐกิจของยุโรปเนี่ยอาจจะไม่ได้ย่ำแย่อย่างที่มีการกลัวกัน ตรงนี้เองเนี่ยก็เลยทำให้โลหะเงินเนี่ยกลับมาโดดเด่นพอสมควร เมื่อวานนี้ก็ปิดขึ้นมาแรงทีเดียว ราคาในประเทศก็เหมือนกันนะครับ ก็ปรับตัวขึ้นมาได้โดดเด่นทั้งทองคำทั้งเงิน แต่ว่าโลหะเงินเนี่ยขึ้นมาได้โดดเด่นกว่า แต่ว่าก็มีเสียงติติงมาบ้างนะครับ เรื่องของสภาพคล่องในตัวสัญญาซื้อขายของตัวโลหะเงินในตัวซีรีส์ไกลเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยนะ เพราะงั้นในชั่วโมงการซื้อขายเนี่ยตัวซีรีส์ที่ใกล้ที่สุดคือตัวซีรีส์ V เนี่ยก็คงจะเป็นตัวที่เข้าไปเก็งกำไรกันได้ง่ายกว่า เพราะอีกสองตัวเนี่ยเป็นระดับราคาที่ มีจุดซื้อจุดขายเนี่ยห่างกันพอสมควรเลย เพียงแต่ว่าถ้าหากว่าท่านมีเวลาท่านสังเกตนะฮะ ถ้าหากว่าระดับราคาบางช่วงบางเวลาเนี่ยถ้าหากว่าตัวซีรีส์ใกล้เนี่ยมันกลับไปสูงกว่าตัวซีรีส์ไกล ถ้าหากว่าท่านสามารถที่จะซื้อตัวหนึ่งและขายตัวหนึ่งได้ ท่านก็ต้องรอดูจังหวะนะครับ ถ้าท่านทำได้เนี่ยก็จะเป็นการเล่นเก็งกำไรส่วนต่างระหว่างสองซีรีส์เนี่ยก็เป็น วิธีการที่น่าสนใจนะครับ เพียงแต่ว่าต้องดูเรื่องของสภาพคล่องด้วย เพราะว่าบางทีเนี่ย bid กับ offer เนี่ยห่างกันมากอยู่ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันห่างกันมากนี่แหละฮะ มันก็อาจจะทำให้เป็นเกิดเกิดเป็นช่องในการเก็งกำไรได้นะครับ ประเด็นที่เกิดขึ้นเมื่อวานก็คงต้องเรียนว่าไม่ได้มีอะไรใหม่นะครับ เรื่องของยุโรปเรื่องของการประชุมของธนาคารกลางของยุโรปก็ปรากฏว่าก็ตรึงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตามที่คาดแล้วก็ <coughs> มีการส่งสัญญาณว่าอาจจะมีการประกาศมาตรการเพิ่มสภาพคล่องในอนาคตแต่ก็ยังไม่ได้ประกาศอะไรออกมาเรื่องของธนาคารของอังกฤษตรึงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่เดิม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการเพิ่มการทำ คิว อี รอบสองของธนาคารอังกฤษนะครับอีกประมาณสัก เจ็ดหมื่น กว่าล้านปอนด์ตรงนี้ก็เป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์ก็ไม่ได้มีอะไรเหนือความคาดหมายนะครับพวกสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆเนี่ยก็เลยฟื้นตัวกลับขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยในช่วงนี้ตลาดหุ้นบ้านเราเมื่อวานนี้ก็ขึ้นมาเด่นทีเดียวนะฮะตัว เซ็ต Index เนี่ยหลังจากปรับฐานลงไปเยอะค่าเงินบาทก็กลับแข็งค่าขึ้นหลังจากอ่อนค่าลงมาหลายวันต้นสัปดาห์เนี่ยประมาณสัก สามสิบเอ็ดบาทยี่สิบ สามสิบเอ็ดบาทสามสิบเช้าวันนี้เนี่ยจะกลับลงมาต่ำกว่าสามสิบเอ็ดบาทอีกแล้วนะฮะก็คงเป็นแรงซื้อที่จะกลับเข้ามาในตลาดหุ้นด้วยแต่ว่ามันก็คงทำให้ราคาทองราคาโลหะเงินในประเทศเนี่ยปรับตัวขึ้นได้จำกัดนะครับ ส่วนในช่วงค่ำที่ผ่านมาก็มีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับหลังจากที่กลางสัปดาห์เนี่ย มีการรายงานตัวเลขการจ้างงานของภาคเอกชนตัวเลขการจ้างงานทั่วประเทศของสหรัฐเนี่ยแหละก็ออกมาดีขึ้นเดี๋ยวก็ดีกว่าที่ประเมินด้วยเมื่อวานนี้ก็มีการรายงานตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์นะปรากฏว่าเพิ่มขึ้นแค่ หกพัน ตำแหน่งมีคนว่างงานไปขอรับสวัสดิการเพิ่มขึ้นแค่ หกพัน ตำแหน่งก็เลยทำให้มีผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งพัน ตำแหน่งตลาดประเมินว่าจะอยู่ที่ สี่แสน กับอีก หนึ่งหมื่น ตำแหน่งก็น้อยกว่าที่ประเมินเยอะเลยตรงนี้เองก็เป็นปัจจัยบวกที่ทำให้สินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยฟื้นตัวขึ้นเยอะเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์ก็เลยปรับตัวขึ้นต่อนะฮะแล้วก็ตลาดเนี่ยยังรอตามตัวเลข การ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรในช่วงค่ำวันนี้ซึ่งหมอนี่เนี่ยเป็นตัวเลขที่ตลาดให้ความสนใจพอสมควรเลยนะฮะถ้าจำกันได้เนี่ยรายงานออกมาครั้งก่อนเนี่ยปรากฏว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเนี่ยอยู่ที่ศูนย์ก็คือว่าไม่มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นเลยณเวลานั้นเนี่ยตลาดก็เลยมองว่าไอ้มาตรการต่างๆที่ ธนาคารกลางของสหรัฐอัดฉีดเงินเข้าไปมาตรการที่รัฐบาลสหรัฐประกาศใช้ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่เห็นผลตัวเลขการจ้างงานก็เลยออกมาอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ครั้งนี้เนี่ยก็ตลาดมีมุมมองที่ว่าการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐเนี่ยจะ ขยายมีการจ้างงานเพิ่มมากขึ้น ห้าหมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่งระดับอัตราการว่างงานจะคงที่อยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เนี่ยผมเรียนว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะว่าเฟดเองเนี่ยเขาจะดู เรื่องของระดับอัตราการว่างงานเป็นหลักเลยก็ถ้าหากว่ายังสูงกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นมุมมองที่ว่าเฟดเนี่ยคงยังมีมีโอกาสที่จะออกมาตรการอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้าหากว่าตัวเลขเริ่มน้อยลงมาเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่ามันคงไม่หลุดลงไปต่ำกว่า ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วงไม่กี่เดือนเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วฮะก็อาจจะยังทรงตัวอยู่ในบริเวณนี้แล้วก็จะเป็นสัญญาณว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังไม่ได้มองว่าปลอดภัยในภาพรวมอาจจะยังมี รายงานตัวเลขอื่นๆออกมากดดันอีกแล้วก็จะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยกลับปรับฐานลงเพียงแต่ว่าในช่วงค่ำๆวันนี้เนี่ยที่ผ่านมาตัวเลขเศรษฐกิจออกมาในเชิงบวกหมดเลยนะครับของสหรัฐในช่วงสัปดาห์นี้เพราะงั้นตัวเลขนี้เนี่ยตลาดก็เลยคาดหวังว่า จะออกมาในเชิงในด้านบวกอีกเหมือนกัน แต่ตรงนี้เองเนี่ยต้องระวังนะครับ ถ้าหากว่าตัวเลขดันพลิกออกมาแย่กว่าที่ประเมิน หรือว่าออกมาต่ำกว่าที่ตลาดมีมุมมองเอาไว้เนี่ย ตรงนี้แหละฮะ มันจะกลับทำให้ราคาของสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆเนี่ยกลับปรับฐานลงแล้วอาจจะปรับลงแรงกว่าที่หลายคนประเมินเอาไว้ก็ได้นะฮะ ตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยตั้งแต่ต้นสัปดาห์เนี่ยก็คงถ้าดูจากตัวเลขคร่าวๆเนี่ยประมาณบวกขึ้นมาสักประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็บวกขึ้นมาเยอะ ราคาน้ำมันเนี่ยก็ดีดตัวขึ้นมาแรง ตรงนี้เองนี่แหละฮะ ถ้าหากว่าสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยผิดหวังจากตัวเลขการจ้างงานในช่วงค่ำวันนี้เนี่ยพวกสินทรัพย์เสี่ยงอาจจะลงไปได้แรงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ราคาทองคำเนี่ยก็จะได้รับแรงกดดันนะครับจากเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ที่จะกลับมาแข็งค่าขึ้น ที่เรียนไปเมื่อสักครู่เนี่ยแหละว่าเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงมาหลายวันแล้ว ถ้าหากว่าดูทางเทคนิคเนี่ย ก็ต้องเรียนว่าเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงมาใกล้ๆถึงแนวรับอาจจะเริ่มดีดตัวกลับขึ้นไป อันนี้คือมุมมองทางเทคนิคนะฮะ ก็คงต้องไปดูว่าดอลลาร์เนี่ยจะกลับแข็งค่าขึ้นไปเพราะอะไร ก็คงเป็นเรื่องของตัวเลขการจ้างงานในช่วงค่ำวันนี้แหละถ้าหากว่าออกมาแย่กว่าที่ประเมินเนี่ยดอลลาร์จะกลับแข็งค่าขึ้น เพราะว่าจะเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่นักลงทุนจะโยกเงินเข้ามาพักเอาไว้ แล้วก็แน่นอนว่าสินทรัพย์เสี่ยงราคาหุ้นราคาน้ำมันก็จะปรับฐานลง แล้วก็ทำให้ราคาของโลหะเงินเนี่ยอาจจะปรับฐานลงด้วย ส่วนทองคำเนี่ยที่มองว่าเป็น safe haven เนี่ยเพียงแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยที่ผมเรียนมาเสมอเลยว่าสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแรงซื้อแรงขายในตัวทองคำเนี่ยมีน้อยลงแล้ว ราคาทองคำเนี่ยจะเคลื่อนไหว ตรงกันข้ามกับค่าเงินดอลลาร์เป็นหลัก ถ้าหากว่าดอลลาร์แข็งทองลงดอลลาร์อ่อนทองขึ้น เพราะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าสินทรัพย์เสี่ยงยังขึ้นต่อในช่วงกลางวันวันนี้เนี่ยดอลลาร์อาจจะยังอ่อนค่าอยู่ราคาทองคำอาจจะปรับขึ้นได้ แต่ว่าถ้าตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงกลางคืนเนี่ยออกมาแย่กว่าที่ประเมินตรงนี้ต้องระวังนะครับว่าดอลลาร์จะกลับแข็งค่าขึ้น ราคาทองคำก็จะปรับฐานลงมาและอาจจะลงมาได้แรงอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะฮะส่วนเทคนิคสำหรับราคาทองคำในสัปดาห์นี้ก็ ยังมองเหมือนเดิมนะฮะแนวต้านเนี่ยหลักๆยังอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญ ถ้ายังไม่ผ่านตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ยืนยันว่าสัปดาห์หน้าสัปดาห์ถัดไปเนี่ยราคาจะฟื้นตัวขึ้นไปต่อการเทรดยังต้องระวังแรงขายที่อาจจะมีกลับออกมานะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยยังแนะนำสำหรับท่านที่เทรดตัว future ว่าถ้ามีกำไรปิดสถานะเป็นระยะดีกว่านะครับอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยราคาก็ดีดตัวขึ้นมาได้เด่นพอสมควรนะครับสำหรับตัวสัญญาซื้อขายล่วงหน้าตัวซีรีส์ V เนี่ยก็บวกขึ้นมาหกร้อยกว่าบาทเพราะนั้นถ้าหากว่าในช่วงเปิดตลาดถ้าท่านเข้าไปเปิดสถานะซื้อเอาไว้วันนี้ก็คงมีกำไรนะครับก็ปิดสถานะลดความเสี่ยงลงสักหน่อยดีกว่าแล้วก็รอให้ราคาปรับฐานลงไปค่อย เปิดสถานะซื้อใหม่นะครับแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า หลายคนก็มองนะครับเมื่อวานนี้โทรมาสอบถามว่าเอ้ยมันก็ลงไม่ไม่ถึงไม่ไม่ถึงแนวรับนะครับแต่ก็อย่างที่เรียนแล้วว่าถ้าหากว่าจะเทรดตัวสัญญาซื้อขายเนี่ยคงต้องมีวินัยนิดนึงถ้าลงมาไม่ถึงแนวรับเนี่ยก็ใจแข็งหน่อยละกันอย่าเพิ่งเข้าไปเปิดสถานะซื้อเพราะราคาเนี่ยจะดีดตัวขึ้นไปเนี่ยแม้ว่ามันจะดีดตัวขึ้นไปได้แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงนะครับก็เป็นว่ารอให้ราคาปรับฐานลงมาค่อยเข้าไปเปิดสถานะซื้อดีกว่าแต่ถ้าหากว่ามีฝั่งซื้ออยู่ตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ยก็ปิดสถานะลดความเสี่ยงลงนะครับ stop loss ของเขาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า เหรียญหรือในกรณีที่ราคาไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆถึงสัก หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เนี่ยผมเชื่อว่าตรงนั้นเนี่ยจะมีเริ่มมีแรงขายทำกำไรกลับออกมาก็ถ้าจะถือต่อเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เนี่ยก็ปิดสถานะบริเวณนั้นก็ได้หรืออาจจะไปเลือกฝั่งขายจากบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห ร้อยหกสิบ แล้วก็ในกรณีที่หลุด หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ก็เป็นจุด stop loss นะฮะถ้าหลุดลงไปต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า เนี่ยมีฝั่งซื้อปิดไว้ก่อน แล้วก็อาจจะกลับไปเก็งกำไรฝั่งขายก็ได้ ส่วนตัวโลหะเงินเนี่ย เมื่อวานนี้ปรับตัวขึ้นมาได้เด่นทีเดียวนะครับ ตัวซีรีส์ V เนี่ยขึ้นมา เก้าสิบ บาท เกือบเกือบเก้าสิบ บาททีเดียวที่เรียนไปเมื่อวานนี้คือสินทรัพย์เสี่ยงน่าจะกลับมาโลหะเงินเนี่ยน่าจะโดดเด่นน่าจะกลับไปเก็งกำไรกันได้ วันนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในทิศทางเดียวกันนะครับยังมีโอกาสที่จะไปต่อเพียงแต่ว่าเมื่อวานนี้ขึ้นมาเยอะ วันนี้ผมมองว่าระหว่างวันโลหะเงินอาจจะมีการปรับฐานลงมานะครับแนวรับอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเหรียญสามสิบจนถึง สามสิบเอ็ดเหรียญสี่สิบ ลงมาสามารถเก็งกำไรฝั่งซื้อได้นะครับส่วนถ้าหากว่าในกรณีที่ลงไปต่ำกว่า สามสิบเอ็ด ดอลลาร์ตรงนี้เนี่ยคงต้องระวังแรงขายอาจจะมีการปรับฐานลงมาอีกสักระลอกหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเก็งกำไรตัวโลหะเงินวันนี้เนี่ยถ้ามีกำไรตั้งแต่เมื่อวานนี้ปิดสถานะเหมือนกับทองคำเลยนะฮะแล้วถ้าหากว่าราคาปรับฐานลงมาค่อยไปเปิดสถานะซื้อใหม่เพียงแต่ว่าต้องตั้งจุด stop loss ไว้ด้วยเพราะว่าในช่วงกลางคืนวันนี้เนี่ยเรื่องของตัวเลขการ จ้างงานนอกภาคเกษตรเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจถ้าออกมาดีขึ้นราคาอาจจะไปต่อแต่ไปผมคิดว่าไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่แต่ถ้าหากว่าพลิกออกมาแย่กว่าที่คาดตรงนี้ต้องระวังนะฮะราคาอาจจะลงแรงสัปดาห์นี้มีเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ